เบี้ยแก้ลูกนี้นะคะ เป็นเบี้ยแก้ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ ลูกนี้นะคะก็จะเป็นโค้ดวัดหูช้างนะคะ ตอเต่าดอกบัว ออกประมาณนะคะ ช่วงปี 57 ถึงต้นปี 62 ค่ะ ลูกนี้นะคะก็จารเต็มนะคะ ก็คือท้องเบี้ยนะคะ จารเต็มด้านบนนะคะ หลวงพ่อตี๋จารสองชั้นค่ะ อักขระรอยจารคมชัดนะคะ เดี๋ยวไอจะขยายให้ดูค่ะ นี่นะคะ รอยจารแท้นะคะ ของหลวงพ่อตี๋ดูง่าย อักขระงดงามค่ะ ยิ่งถ้าเป็นยุคเก่าๆนะคะ หลวงพ่อท่านจะจารอักขระเรียงสวยมากๆค่ะ นี่นะคะ ความสวยงามของอักขระรอยจารหลวงพ่อตี๋นะคะ ท่านใดมีอยู่ในมือนะคะ ลองลงกล้องส่องดูนะคะ จะเห็นความงดงามนะคะ ของอักขระขอมโบราณของท่านค่ะ พุทธคุณดีรอบด้านนะคะ กันคุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์นะคะ ด้านในจะมีตัวหอยเบี้ยบรรจุปรอทอุดด้วยชันโรงค่ะ หลวงพ่อตี๋นะคะ เบี้ยแก้หลวงพ่อตี๋เป็นสายหลวงปู่รอดวัดนายโรงค่ะ นี่นะคะ ลูกนี้ก็จะเป็นผิวแบบหิ้งๆเลยนะคะ เจ้าของเก่านะคะ ก็เช่าเก็บค่ะ นี่นะคะ น่าจะวางไว้นะคะ ไม่ได้ใช้บูชาเลยค่ะ เพราะว่าอักขระรอยจารยังคมชัดมากๆนะคะ อันนี้เป็นเบี้ยแก้ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ ลูกนี้นะคะ ไอเพิ่งได้เข้ามาเลยค่ะ พี่ๆท่านใดที่ชอบถูกใจนะคะ เครื่องรางเลือกเจ้าของค่ะ สอบถามไอได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 096 970 9842 นะคะ นี่ค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ ทาง Facebook เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ 100% เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปค่ะ ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ